สวัสดีครับผมอู่ปอนช็อปครับ นี่เสร็จแล้ว D-max ตัวปี 0506 ครับ ที่วันนั้นอัพคลิปไปที่ทำชุดใหญ่นะมาดูผลงานครับตัวนี้ ครับ ชุดอินเตอร์ ชาร์จเทอร์โบนะครับผม นี่เขาไอดีใหม่ ฝั่งนี้3 นิ้ว นี่ครับ แล้วก็ มียกคลัตช์เลเทคชุดหนึ่งผ้าผสมครับ แล้วก็ remap นะครับนี่ดูแล้วเรียบร้อยนี่ ปลดอุปกรณ์หมดเลย พวกมอเตอร์ปลดหมด เนี่ยครับดูผลงาน มาดูหน้าอินเตอร์หล่อๆครับ นี่โคตรแจ่ม ทีนี้มาฟังเสียง เล้าๆกัน มีหวานๆ ไป remap จากคุณโอ๊ตนะครับผม ดูหน้าห้องเครื่องใหม่ โปรเจกต์หน้าลูกค้าก็จะมีเก็บพวก สายไฟย้ายแบตนะครับผม วันนี้เอาไปคร่าวๆเอาไปขี่เล่นๆก่อน เดี๋ยวหลังปีใหม่เรามาค่อยเจอกันใหม่ครับ ก็ฝากผลงานด้วยครับผมจูนโอ๊ตอุดรครับหรืออู่ปอนช็อปอุดรครับขอบคุณครับ
ตะวันแดง
และนี่คือสารันเธอจะฟังเปล่า ไม่ต้องกลัวจะพังเพราะฉันยังเฝ้า เรื่องราวที่กระทำให้ความรักเป็นอนันต์เปรียบคุณเป็นแดงตะวันและก็จันเจ้าก็เรื่องมันเศร้าเธอเลยเลือกหนีห่างรักที่สกัดเป็นจังหวะตอนสลับฝีปาก มือที่สลัดพร้อมสะดัดอย่าขยับแต่ว่าเธอกลับไม่มองและสะบัดศีรษะเขียนอักขระพร้อมสลักลงสมุดไม่